ไม่มีเนาะ
มีแต่ทัพพีตักข้าว
ไม่มีมีแต่ช้อนนั่นแหละ
เออเอาเอาช้อนตักข้าวก็ได้
ทัพพีตักข้าวมั้ง
เดี๋ยวล้างก่อนนะ
อันนี้เป็นการปรุงอาหารแบบทำใน YouTube นะคะ
ใช่ YouTube
<laughs> เปิดช่องเลยค่ะ
เปิดช่องเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เป็นใจเหลือเกิน
อย่ามานะคะ
พี่นกแล้ววันที่เรากินซุกี้อ่ะถ้วยพี่นกเอามาไอ้หวัก
ถ้วยไหนคะ
ผงชูรสใช่ไหม
ถ้วยไหน
เราใช้อะไรตักแล้วอ่ะพี่สาว เรา
อะไรอ่ะ
ทัพพีเหรอ
ใช้ช้อนกันตักเองเหรอ
วันนั้นทัพพีพี่นี่แหละสมบัติพี่
อ๋อ
เออ
นั้นขนมา
คนมา
อ๋อใช่
ก็ว่าอยู่ว่าเอาอะไรตักวะ อ๋อ
ขนมาพลุงพลังเลย
อืม อันนี้ขโมยสูตรผู้กันนะ ผงนัวลงไปนะคะ
ถุงงอก็มี
ผงนัวก็จะติดกันเป็นก้อนอยู่ อ๋อ ใส่ไม่ได้
ไม่ไม่รูเล็ก รูเล็กรูเล็ก
โอเค ตวงไหมคะคุณ
ไม่ตวงค่ะ
โอ้โห ผู้เชี่ยว
ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายตรงผงชูรส
โอเค โอเค
เออบางคนถามข้าวอย่ามาดราม่าเนาะใส่ผงชูรสพี่ไม่ชอบเลย
เออ
อืม
ไม่กินไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องกินเลย
เขาบอกผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะ
โอ้ไม่เกี่ยวอ่ะมันทำจาก
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อ้อย แป้งข้าวอันนั้นอะแป้งมันสำปะหลัง
เราต้องทำยังไง
ไอ้พวกกระแดะที่กินใส่ผงชูรสไหมร้านอาหารบางร้านไม่กินนะคะผงชูรสว่ะ
อืม
เอ้าหนู
แต่พี่อยู่เอ่อบริษัทญี่ปุ่นน่ะ ไม่ใส่เลย
เออ
คนอก็ไม่ใส่
เขาไม่ค่อยกินใน
ผมเขาตรวจเลยนะผู้การมี audit ตรวจ
เอาจริงไหม
ครัวใช่
โห
ห้ามมีผงชูรสห้ามมีคนอ
ตอนนั้นพนักงานเจริญเจริญอาหารบอก
เขาไม่กินไง เออ ญี่ปุ่นเขาไม่กิน
ญี่ปุ่นไม่กินเหรอผงชูรส
ไม่กิน ไม่บริษัทพี่อะ
อันนี้เอาไว้ใส่ ปลากระป๋องแบบ
บริษัทพี่อยู่อะไม่กิน
หนูว่าน่าจะจืดนะ
เดี๋ยวต้องชิมก่อน
ก็หนูว่ามันนั้น ผงเอ้ยไม่ใช่พริกใช่ไหมพริกผงพริกผง
ซิมก่อนซิมเบิงซิมเบิง
พริกผงมีอยู่ในตู้น้องน้ำค้างแล้วใช่ไหม
พี่
ตู้
ที่เป็นกระปุกไอ้กาแฟ ไอ้ปิ๊บมันจะอิ่มเหรอปลาตัวเดียวขยันข้าววะ
เข้าเยอะ
ขยันข้าว
ปุ๊กปิ๊กเขากินน้อยแล้ว
ๆเนาะแต่ก่อนพี่กินเยอะอ๋อ
แต่ก่อนนะผู้การ
แต่ตัวก็เล็กอ่ะตัวเขาเล็กมาก
พูนจานเลยอะเวลากินอะ
อืม มันร้อนเลย เดี๋ยวผิด
พี่ชอบหุ่นน้องซีนนะ
เดี๋ยว
อวบๆน่ารักดี อวบเหมือนเรานะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ใส่เพิ่มไหมคุณ
เพิ่มไหมอ่ะ
เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้หนู
มันต้องมีหมูยอเนาะขาดหมูยอ
ลืมเหรอหรือว่าไง
อืม
แค่นี้ก่อนก็ได้
พี่ก็ไม่ได้ถามว่าลูกค้าไม่เอาไงก็เลยไม่ถามที่จริงหมูยอในตลาดก็มี
เดี๋ยวรอ ไปเอาซ่อมมาชิมดิน้ำค้างไปเอามาชิม
ชิมชิมชิม
อ่ะคนละอันเลย
ซิมเบิงซิมเบิง
มันจะจืดไหมเนี่ย
พี่ว่าจืด
เออหนูก็ว่าจืด
ใส่ปลาร้าแล้วเหรอ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
หรือว่าพอดี
จืด
อะไรอะไรอะไร
แต่ก็
จืดไหม
อะไรสิ
มีรสชาติเผ็ด
อืม
เผ็ดเผ็ดพริกกะเหรี่ยง
เผ็ดแล้วค่ะเผ็ดแล้ว
เผ็ดแล้วแต่จืด
อย่าใส่เยอะด้วยมือพี่เผื่อมือพี่เค็ม
เผ็ดพริกเผ็ดพริกกะเหรี่ยง
อืมเผ็ดพริกกะเหรี่ยง
เอาเขาเรียกพริกกะเหรี่ยงใช่ไหม
ใช่
หนูก็เรียกตามที่สาวเมื่อกี้
ต้องเปรี้ยวอีกไหมน้ำค้าง
ใช่หนูว่าต้องเปรี้ยว
อืม
มันจะออกแต่เผ็ด
มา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 กินปลาเร็วแมว
นี่ให้แมวใช่ไหม
อืม
อืม หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยนะคะ
เออนั่นแหละหน้าตาดีเหมือนคนทำ อุ้ยอยากกินปลาแมวเลยอ่ะ
ไปแล้วแมว
ข้าวคลุกปลาทู
แมวไปอาบน้ำ
เออใช่
แล้วก็ขยำน้ำพริกเข้าไปอ้อ
โอ้ยอร่อยมากข้าวคลุกปลาปลาทูอ่ะ แต่ก่อนกิน ไปสั่งร้านหนึ่งที่โคราชโอ้โคตรอร่อยอ่ะก็เลยกินติดกินมาเรื่อยๆเลย
ไปสั่งข้าวคลุกปลาทู
เออข้าวคลุกแมว
แมว